ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาพบกับอ้อในช่อง Aorluck นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันอีกแล้ว ทริปเล็กๆนะคะ สามวันสี่คืนค่ะ ทริปทะเลใต้ วันนี้ไปกับทัวร์ค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ เขาเช็คอิน แล้วก็มีแผนท่องเที่ยวแล้วก็แจกข้าวเหนียวไก่ปิ้งให้ด้วย
Five minutes. For your safety, please wear your seat upright and your seatbelt is securely fastened.
วิธีการใช้ครับ
Ladies and gentlemen, as your safety is our concern, we will now
ถึงแล้วค่ะกระบี่พร้อมท่องเที่ยวกันเลย มากับทัวร์ก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ นี่มีพี่ไกด์มารับเราด้วย และนี่คือสมาชิกทั้งหมดของเราค่ะทริปนี้จะสะดวกสบายค่ะ ถ้ามีไกด์สุดสวยคนนี้นำไป ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถกันนะคะ แล้วคันที่หนึ่งก็มาแล้วค่ะ เราจะไปคันที่หนึ่งกันนะคะ โอ้ยถึงแล้วทะเล
ถึงแล้วทะเลอันดามันนะคะ ที่นี่เป็นทะเลอันดามัน
โอ้โห
นะคะ
โอ้ยสุสานหอยเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนี่
มี มีขี้หมาด้วยนะระวังด้วยเหยียบขี้หมา
โอ้ย ทะเลใสมาก โอ้ยได้ยินเสียงคลื่นแล้วทุกคน
อ่าสมาชิกคะเดี๋ยวเราห้าหก
ตอนนี้กำลังซื้อตั๋วนะคะผ่านตั๋ว
อันนี้ของหนูหกคน
แต่เรานี่มารวมในทัวร์หมดแล้ว ไม่ต้องจ่ายค่ะ เนี่ยกำลังจะไปดูสุสานหอยที่จะเป็นฟอสซิลทับถมกัน สุสานหอยแหลมโพค่ะ แล้วนี่ก็คือตัวอย่างของซากดึกดำบรรพ์เขาก็จะบอกให้เป็นแหลมโพหนึ่ง
เข้าไปเที่ยวกันทะเลแหวกนะคะ
สอง
ตรงนู้นเลยทะเลแหวกนะคะ
สาม
เกาะไก่เกาะทับ เกาะหม้อ เกาะปอดะนะคะ อยู่ฝั่งนู้นเลยที่มีเรือหางยาวเยอะๆด้านนู้นนะคะ
บรรยากาศตรงนี้ดีค่ะ ขนาดต้นมะขามยังสวยเลยอะดูสิ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว ออกจากลานตรงนี้ก็จะเป็นขายของฝากเกี่ยวกับหอยๆนะคะ สัญลักษณ์ของกระบี่ที่หนึ่งคือปลากระทงนะคะ ถ้าไม่ได้มาถ่ายตรงนี้แสดงว่ามาไม่ถึงกระบี่นะคะ อ่าวนางค่ะ โอ้นักท่องเที่ยวเริ่มออกมาอาบแดดแล้ว
หาดหนึ่งไปหาดหนึ่งทะเลแหวก ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะ ถ้าน้ำลงเนี่ยมันจะแหวกหากันจากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งเลย
โอ้ทริปนี้คุ้มค่ามากค่ะ ตอนนี้แวะอีกหนึ่งหาดละเป็นหาดนพรัตน์ธาราค่ะ นั่งชิลนั่งเล่นกันได้ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นชายหาดแล้วค่ะ โอ้บรรยากาศดีดีไปไปไปชมชายหาดกัน ตรงนี้ไงคะที่เมื่อกี้เรามองจากอ่าวนางมา เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ ที่เป็น อ่าทะเลแหวกที่อ้อพูดเมื่อกี้นะคะ เนี่ย อุ้ยตรงนู้นสวยมากเลยหนุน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  ถ้าน้ำลงมันจะเป็นทะเลแหวกสวยมาก โอ้ยทรายคือแบบโอ้ยละเอียดมาก มาถึงกระบี่แล้วต้องแวะวัดค่ะ วัดเกตแก้วพระอารามหลวงค่ะ มาขอพรกันถึงกระบี่เลยขอพรด้วยกันค่ะทุกคน แวะทานข้าวที่ร้านก้อยกุลากาใสกันค่ะ ร้านลับๆย่านกระบี่ ลานปูดำค่ะถึงแล้ว โอ้โห ดูเมฆ ก้อนบะฮึ่มลานปูดำนะคะ ด้านหลังลานปูดำมองไปตรงนู้นจะเรียกว่าเขาขนาบน้ำ สวยมาก วัดถ้ำเสือค่ะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม มีแม่ชี แล้วก็มีพระด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกุฏิของหลวงพ่อจำเนียน หลวงพ่อจำเนียนเนี่ยจะเป็นเจ้าวาดของที่นี่ เป็นคนบุกเบิกของที่นี่ ด้านในนู้นน่ะ เข้าไปลึกๆ จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ มาขอพรองค์แม่กวนอิมค่ะ องค์ใหญ่เลยตรงนี้ มาขอพรด้วยกันนะคะ สระมรกตค่ะ เรากำลังจะมาแช่น้ำ เย็นๆฉ่ำๆสักหน่อยใสมากค่ะ นี่ขนาดแค่ปากทางเข้าเองนะ ยังไม่ได้ถึงแบบ ที่ลึกๆด้านในนะคะ แต่ตรงนี้เขาห้ามลงเล่น แต่ด้านในอ่ะลงเล่นได้ แช่เท้าได้ เดินเข้าสระนะคะ ตรงไปตรงนี้อีกแปดร้อยเมตรเหมือนกันนะเนี่ย เดินมาได้สองร้อยเมตรละ เหลืออีกหกร้อยเมตรค่ะ ไปกันต่อ สี่ร้อยเมตรสุดท้ายแล้วค่ะ ในที่สุดแปดร้อยเมตรของเราก็มาถึงจนได้ สระมรกตเราจะได้เจอแล้ว สระมรกตของจริงอยู่ที่นี่ โอ้คนก็เยอะอยู่นะ มาเล่นน้ำกัน ใส่จะเย็นน่าดู ตรงนี้จะเป็นน้ำแร่ น้ำแร่ที่มีมีแร่ธาตุทั้งนั้นเลยนะคะ แค่ได้จุ่มเท้าก็เย็นฉ่ำละ มื้อเย็นค่ะ เป็นปูนิ่มผัดซอสมะขาม เมนูนี้เป็นกุ้ง ชูชีกุ้ง
ปลา
ต้มปลา แล้วก็
นี่ผัดป่าเนาะเพราะว่ายำ
ยำ
ยำ
ยำปลา แล้วก็หมูกะปิค่ะ ที่พักคืนนี้ที่กระบี่นะคะ ณ ทับเที่ยง กระบี่ค่ะ เช้านี้มากินติ่มซำค่ะ เสิร์ฟติ่มซำค่ะ หลากหลายชนิดเลย มีมินิเปา แล้วก็มีจอ ปาท่องโก๋ เสิร์ฟพร้อมกับหมูย่างเมืองตรังค่ะ กินกันค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับชาร้อนค่ะ แก้วเล็กๆ ไว้ล้างคอ มาพร้อมกับกาแฟร้อนโกโก้ร้อน บอกว่าเป็นเย็นค่ะ เย็น เสิร์ฟต่อด้วยโรตีค่ะ ตอนนี้เราถึงท่าเรือปากเมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงเรือกัน พร้อมไปลงเรือกันเลยค่ะ ท่าเรือปากเมงแล้ว ประตูสู่ทะเลอันดามันค่ะ ทุกคนไปล่องเรือกัน ลงเรือกันเลย สมาชิกพร้อม ตอนกลางคืนน้ำขึ้นถึงตรงนี้เลย กลางวันลงไปนู่น ไกลนู่นๆ แค่บรรยากาศที่ท่าเรือปากเมงก็สวยมากแล้วค่ะ ได้ชาร์จพลังเต็มๆไปเลย เรือไม้สองชั้นค่ะ ไปขึ้นเรือไปเกาะกันค่ะ ออกเรือกันแล้วค่ะ ในเรือทุกคนต้องใส่ชูชีพนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กรมเจ้าท่ามาตรวจด้วย ไปกัน แค่ออกเรือมานิดเดียวก็อากาศเย็นสดชื่นแล้วค่ะ ในเรือก็จะมีพี่ๆมาแจกน้ำค่ะ ถ้ำมรกตแล้วค่ะ ถ้ำมรกตตรงนี้เขาจะมีทางเป็นถ้ำนะคะ ให้เราไป เรามาถึงเกาะกระดานกันแล้วค่ะ แม่สู้ตายค่ะ เขาจะพักให้ที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ พักเล่นน้ำ พักปิกนิกค่ะ ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีป้ายบอกจุดเล่นน้ำตรงไหน ห้ามบินโดรน ห้ามทำอะไรตรงไหนนะคะ เขาก็จะมีป้ายเตือน บรรยากาศตรงนี้ดีมาก เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากๆเลย ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คนะคะ เขียนป้ายเกาะกระดาน ใครๆก็ชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้กับท่อนไม้ซากไม้ด้านหลังนะคะ เกาะมุกถึงแล้วค่ะ มาดำน้ำกันที่เกาะมุกค่ะ โอ้วันนี้คนมาเยอะนะเนี่ย แล้วก็ใครใครที่จะดำน้ำนะคะ เขาก็จะแจกสน็อกเกอร์แบบนี้ให้ ใครไม่ดำก็เล่นน้ำแถวๆนี้ได้ค่ะ อาหารบนเรือจะมีประมาณนี้ค่ะ แกงส้ม ผัดวุ้นเส้น ปลา
ปลาทูค่ะพี่
ปลาทู แล้วก็น้ำพริกกะปิ อันนี้กินกับอะไรอะคะ
กับน้ำยากะทิ
อ๋อ นี่เป็นน้ำยากะทิ อ่าละ ช่วงนี้จะบ่ายบ่ายแก่ๆค่ะ เขาก็จะเสิร์ฟเป็น เค้กเค้กมะพร้าว กับกาแฟค่ะ อาหารว่าง นี่ คนไหนชอบดำน้ำนะคะ แบบนี้แบบนี้ อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ มีพี่เลี้ยงคอยดูแลด้วยนะ ใครอยากลงไปเล่นก็เกาะเชือกเล่นได้ อยู่บนเรือค่อนข้างโคลงเคงค่ะ เวียนหัวอีกแล้ว เรากำลังอยู่ที่ท่าเรือปากประนะคะกำลังจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอยักษ์ค่ะ นี่คือเรือที่เรากำลังจะไปกัน หนึ่งลำนั่งได้หกคนค่ะ ในระหว่างนั่งเรือนะคะ ในระหว่างลงเรือเจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแลอย่างนี้ จะสอนวิธีการลงเรือ หันหลังลง อย่าเอามือออกนอกเรือ แล้วก็ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ขอความช่วยเหลือจากคนเรือให้ยกมือนะคะ ต้องระมัดระวังจริงๆเนี่ยนั่งเรือเล็กนี้ โอ้ยท้องฟ้าเริ่มจะเปิดแล้ว นั่นค่ะ ยอยักษ์ ยอยักษ์ ยอที่เขาใช้ตกปลากัน ยกยอ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ พระอาทิตย์เกือบจะขึ้นแล้วค่ะ รออีกสักประมาณสิบห้านาที โอ้ย ขนาดพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นยังสวยขนาดนี้ ถ้าขึ้นแล้วจะสวยขนาดไหนทุกคน เรากำลังจะผ่านยอยักษ์อันใหญ่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะทุกคน ตรงหน้านะคะ เขาจะเอายอลงแล้ว ลงไว้สักประมาณ สองสาม นาที เดี๋ยวเขาก็ยกขึ้นนะคะ เนี่ย คู่เนี่ยลงละ นั่นไงคะ พี่เขายกยอแล้ว แล้วเขาก็จะตัก ตักนะคะ ตักปลาจากตรงนั้น ใช้อุปกรณ์ตักปลาตรงนั้น แล้วก็มาเก็บ นี่ค่ะ การยกยอของจริงจะต้องทำแบบนี้ นี่เขาต้องปีนขึ้นไป นี่ อ๋อ ปีนขึ้นไปนั่ง ใช้แรงของคนนะคะ แล้วก็ตัก โอ้ ได้นิดหน่อยค่ะ ปลาที่พี่เขายกได้นะคะ จะเป็นปลาลูกเล่ หรือว่าปลาซิวแก้ว เขาก็ได้อยู่นะคะ สองสาม นาทียก สองสาม นาทียก เปลี่ยนไปซ้ายขวาซ้ายขวา ต้นลำพูค่ะ
ก็มีประโยชน์หลายอย่างมากครับ
ต้นนี้จะมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะคะ
ตรงในรากที่เป็นเนี่ยก็คือแหลมๆขึ้นมาขึ้นมาเพื่อหายใจครับ
หายใจอืม
เสร็จก็จะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำปลาก็จะเข้าไปไข่วางไข่ ตัวน้อยๆก็จะอยู่ข้างในครับ
อืม
เสร็จก็ยึดเกาะหน้าดินทำให้ดินไม่พังด้วย แล้วก็ตัวต้นมันไม้มันเนี่ยเอาไปเผาถ่านทำนู่นทำนี่ได้เยอะเลยตัวดอกตัวผลของเขาอะครับ
อืม
ก็เอาไปกินได้
พระอาทิตย์กำลังแง้มได้นิดนึงค่ะ เสียดายเมฆมาบังอ่ะ ไม่เห็นเต็มดวงเลย ตรงนู้นค่ะ ตรงนู้น ควายน้ำ นี่ ลอยคออยู่ในทะเลเลย เขาเลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงปล่อยแบบนี้เลย เราสามารถเก็บดอกบัวได้นะคะ ตรงนี้ อันนี้ดงของจริงเลยค่ะ ดงบัวของจริงเลย โอ้ สีชมพูละลานตามากเลยนะคะ ธรรมชาติสุดๆไปเลย จะมีนกบินว่อนเลยนะคะ เขาจะออกหากินยามเช้าค่ะ เออ บินโชว์ไปเลยค่ะ โฉบหน้ากล้องไปโฉบหน้ากล้องมาค่ะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของพัทลุงค่ะ อันนั้นคือเขาทะลุ อันนี้คือเซเว่น เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยอะที่เขา หลัง หลัง อ่า ร้านมาร์ทอะค่ะ แล้วก็ทะลุไป ถึง ตรงนู้นภูเขาไฟฟูจิอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่อันนี้เป็นเซเว่นกับเขาทะลุค่ะ นี่เลยค่ะ วิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต้องข้ามฝั่งจากเซเว่นมาตรงนี้นะคะ